พลังของดอกเบี้ยทบต้น คุณรู้ไหมครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยพูดไว้ว่า ดอกเบี้ยทบต้นคือพลังมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก คนที่เข้าใจมันจะได้ประโยชน์จากมัน แต่คนที่ไม่เข้าใจจะต้องจ่ายมันไปตลอดชีวิต ดอกเบี้ยทบต้นคือเงินที่ทำงานให้เงินเติบโต หมายความว่าคุณไม่ได้แค่ได้เงินต้นคืน แต่คุณได้ดอกเบี้ยของคุณเอง ส่วนดอกเบี้ยก็เริ่มสร้างดอกเบี้ยต่อ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ผลลัพธ์ยิ่งโตแบบทวีคูณเท่านั้น สมมุติคุณลงทุน 10,000 บาท ได้ผลตอบแทนปีละ 10%ปีแรกคุณจะได้ 11,000 ปีต่อไปคุณจะได้ 12,100 และถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่อง 20 ปี เงินของคุณจะกลายเป็นกว่า 67,000 บาท ทั้งที่คุณไม่ได้เติมเพิ่มเลย หลายคนอยากรวยเร็ว พอเห็นผลช้าก็เลิก ทั้งที่เวลานี่แหละ คือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักลงทุน ดอกเบี้ยทบต้นต้องใช้เวลาและวินัยถึงจะได้ผล เริ่มลงทุนตั้งแต่วันนี้ แม้จะเริ่มน้อยก็ยังดีกว่าไม่เริ่มเลย เพราะเงินของคุณจะเติบโตได้แค่เมื่อคุณให้เวลามันทำงาน อย่าลืมครับ อย่าใช้เวลาไปแลกเงินตลอดชีวิต ให้เงินของคุณทำงานแทนคุณด้วยพลังของดอกเบี้ยทบต้น ดอกเบี้ยทบต้นไม่ได้ต้องการเงินเยอะ แต่ต้องการเวลาและความต่อเนื่องครับ อยากมี mindset การเงินที่ดี กดติดตาม Financial Mindset ไว้ได้เลยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน